สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาอยู่ในแมป เลือกอะไรก็ได้
Scimpanzini cocosini. Wa wa wa.
ทายเสียง
Lirili larila. Elefante nel deserto che
ที่ไหน
Brr brr patapim. Il mio cappello è pieno di slim.
บืนบืนปาตาปิน
Burr baloni lulilolli. Capibarello cocosini.
มาถูกเสียง
Scimpanzini bananini. Wa wa wa. Trulimero trulicina. Il Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Con ante.
เอาถูก
เห็นแล้ว
Bombombini gusini.
นี่นี่ตรงกลาง
Scimpanzini bananini. Wa wa wa. Bananucci monkey monkey monkey. Trulimero truli. Frulli frulla. Un pinguino.
ตรงกลางขวาจำก็เล่นไปแล้วไม่ใช่ ไม่เล่นเนี่ยอะไร
อ่ะแล้วกันทำไมไม่กด
นู่น บอกขวา
ทำแล้วก็กดเอง
Trulimero truli.
พี่รู้แล้ว
เขาบอกว่าต้องกดด้วย
ไม่ต้องกดก็ได้
Bombombini gusini.
นู่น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 
Trallallero trallallà. Porco.
ไม่ต้องบอกพี่รู้แล้ว
Blueberrini. Octopusini. Blu. Tung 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 sa.
เสียงที่คุ้นเคยโอ้โห
Bombardiro crocodilo.
บุมบาลิโกโคดิโล
Ballerina cappuccina. Mi.
โอ้ยทำไมมัน
Spioniro golubiro.
อันนี้มั้งเอ้าถูก
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini.
เนื้อถูกเปล่า
Oi oi oi. Bobrito Bondito.
โอ้ยโอ้ย
El Bobrito Gangster.
อ้าว
Spioniro Golubiro. Boneka Ambalabu. Entitas jahat.
นู่น
Spioniro.
กดไม่ถูก
Oi oi oi. Bobrito Bobrini coco cosini. La co. Capu capu cappuccino assassino. Frigo camelo buffo fardello nel centro della
เอา
แม่เครื่องไก่
La vacca Saturno Saturnita. Trippi troppi, troppa trippa. Il cacto ippopotamo. C'era Ta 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 ta. Sahur.
ตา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 ทาเพื่อเหรอ เอ้า อันขวาแน่เลยแต่ว่า
Frigo camelo buffo fardello.
ไม่ใช่นี่ ลืม ขวาเฉย
จำไก่เล่นด้วย
ฟังไปแล้ว
จำไก่เล่นด้วย
นี่ฟังไปแล้ว
เนี่ย ก็เล่นเล่น
Il cacto ippopotamo.
อันนี้
C'era Ta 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 ta. Ri bri bicus dicus de bicus de di.
อ้าว
Udin din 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 dun ma din din din.
ไม่ต้องบอก
Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso. Era una volta un cavallo stravagante. Testa di equino.
เฉย
Glorbo.
โอ้โหนี่
Frutto drillo. Nel giraffa celeste, viaggio agreste, dans la lune.
ยีราฟบอกยีราฟ
Orangutini ananasini, pup pap badabim. Garam mararam raraman mararaman. Ballerina cappuccina? No, no, no.
ผู้ชิโน
อีเพื่อนชอบไป
Matteo! Matteo!
อันนี้
Orangutini ananasini, pup. Garam.
ก็ต้องบอกก่อน
นั่นนั่นนั่น
Top toby top top toby top top toby top.
เนี่ย
ตบไปดีตบตบตบอยู่ดีตบตบ
Bom bom bom. Tigrellini water.
ก็บอกว่าไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
Ballerino lololo.
เว้ย
Trallallero trallallà. Porco Dio e porco Allah.
อันนี้ อันนี้ทุงทุงทุง นี่นี่นี่อันนี้จำรูปภาพได้ เป็นลิงสีเขียว
Capu capu cappuccino assassino! Assassino!
ถูก
Ballerina cappuccina.
เอา บัลเลนะ คาปูชิน่าอันนี้ค่ะ
Udin din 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 dun. Bombombini gusini.
ผมมีออปปี้ให้เล่นด้วยโอ้โห
บองสะแบงสะบังสะบังบอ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 ง
ง่ายมากโอ้โห เราจะมาทำให้ TikTok ถูกใจ
ซื้อจัด
ชนะ ชนะแน่นอน ชนะ เฮ้ย ชนะ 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 นี่ บูฟี่เอ้ยเย้ชนะแล้ว
อ๋อว่าจะให้กิ่งเครื่องบินให้เร็วนะทำหลายอย่าง
มันมีแบบตุงตุงตุงป่ะแก นี่เป็นสไลเดอร์ สไลเดอร์ให้เล่นคือเยอะมาก สามสีเนี่ย มาเริ่มจากสี ฟ้าก่อนนะเราเป็นคนชอบสีฟ้า ว้าว ชอบสีฟ้านี่ จะไปหาตุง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  จะเข้าแมปตุงตุงตุงนะ
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada Spioniro Golubiro yang di rumah kalian. Scimpanzini kokosini berpatapim baloni scimpanzini bananero trolici trallallero trallallà poco dio e porco Allah.
ตาลาเล่หรือตาลาล่ากินมาม่าอยู่ชั้นเซเว่น โอ้ my god เล่นแมปอะไรดี ย้อนกลับไปเล่นแมปอื่น ย้อนกลับไปนะ นี่คือย้อนกลับไป ตาละเลขตอนนี้
เรียบร้อย หมดหน้าที่ รับบ่ รับด้วย
หนึ่งนะหนึ่ง อะไรอ่ะ จะไปย้อนกลับไปที่เดิม
อ้าว
ย้อนกลับไป
ว่าละ
ต้องถูกด้วยอ่ะ
คนปลากัน
ปะกูปะใส่หรอก มึงจะกลัวกูไปก่อน
ฟังเสียง
คิดฮอดพี่น้องหลาย
Tung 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 sahur.
เขาก็ในห้องพี่น้องหลายกันปะปะ
บอกเขาว่าโต นะมันเกิดมันซื้อแล้วมึงเลย เฮ้ย09โอ้09นี่มันออก06โอ้
Top tobi top top tobi top top tobi top.
98เรียบร้อย ไอ้หัวซื้อสักสู06
เฮ้ยอีกไกด์
อีกตัวนึงก็เป็น8
ไกด์
จัง
ไกด์
เลี้ยง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไกด์ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ที่กดปุ่มก่อน
ไม่ต้องกดก็ได้เข้ามาเข้ามา เข้ามาเลย
แล้ว
Top tobi
ตรงนี้ตรงนี้ตรงใกล้เข้ามา เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลย ไม่ต้องกดเสียง ไม่ต้องกดไม่ต้องกด
ไหน
อันนี้อันนี้ ไม่ต้องกดนะไกด์ ไม่ต้องกดเสียงตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนั้นไม่กดตัดล่ะ
วิไกด์พี่กลับไปเกิดใหม่
ตาม บ้านก็สมบูรณ์เลย
ไหนอย่าเพิ่งขวาขวาขวา ซ้าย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 เออตรงนี้ตรงนี้ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ตรงนั้น อันนี้สาม อันนี้สามอันนี้สาม หนึ่งสองสองสอง สองไปเลยเข้าไป หนึ่ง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 ตรง
มีความตีของกูพอดีอยู่
สามสามสามสีเขียว สีเขียว
อะไรอ่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งอันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้
เปิดเสียงได้ปะ
สาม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  เปิดเสียงได้นะ
เปิดเสียง
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
แกมจะไป
เอาไกด์เดี๋ยวไกด์แพ้ มานี่ หนึ่ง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  สีแดงสีแดง สีแดง เข้าไป ไกด์
เนี่ย
สีแดง ตรงนี้ นี่น้องไกด์
Bombombini Gusini.
อันที่สองเข้าไปเข้าไป
เนี่ย เนี่ย
เออเออเออ สาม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 อันนี้อันนี้อันนี้
Frigo Camelo Buffo Fardello. Nel centro della città, tra macchine e calore, un frigo camelo cammina.
เอ อไกด์ใกล้จะถึงแล้ว มาดูสีหน้าคน สีหน้าคนกำลัง มาดูคนเล่นกัน พี่เล่นให้ไหมไกด์ อุ้ย มาพี่เล่นให้ไหม
แต่ละเล่นละดุนละละ เฮ้ยบิ๊กเพื่อน กระโดดโดด เอาแกมแกมแกม แกมแกมแกม
อุ้ย
กบตก
พี่กิวไอ้แกม
ก็มาก็เติมมาไม่น้อย
<laughs> พ่อแล้วเหรอพ่อเติมเหรออ๋อ ไม่ปู่แล้วเหรอ
ขอเวลาไปเล่นให้น้องก่อนนะ
ไม่
พ่อเติมใช่ไหม
อ่ะไกด์เอาไปเล่นเอาไปเล่นก่อน
เอาเล่นของแกมเหรอ
เออ
แกมก็เจอตอนละเล่นตอนละลาแกม
เออกดฟังเสียงได้นะ
ไม่กินเสร็จแล้ว
กดฟังเสียงไม่ได้อะ
ว้าย
เติมเสร็จแล้ว
กดฟัง ไม่ใช่เขาบอกให้เติมในขวด
เขาบอกอีกแล้วเหรอเขาบอก
แกม
พ่อทิ้งเลยนะไม่ช่วยไม่ได้
อืม น็อตเด็กเก็บน็อตดีๆเนี่ยน้องจับเอาไปใส่ที่เดิม
แกมแกมไกวิ่งเร็ว
มีอะไรด้วยเหรอ
แกมไกวิ่งเร็ว
สิ่งประดิษฐ์ของเราไร้
เอ้า แบตหมด แบตหมดแล้ว
อยากเล่นต่อ
เอาไปให้แม่ชาร์จแบตหน่อย โอ้โห ใครมันไปทำให้มันช้าขนาดนั้น ไกลเหรอ
เออ
เออกับใครอะ
แกมเขาบอกให้ไปเล่นอันอื่นต่อ
ไม่พี่อยากเล่นอันอื่น พี่อยากใส่หมวกตาลาเล่หรือตาลาล่า
ไหนอะ
ไม่มี ที่จะเล่น
จำนู่นนู่นนู่น เขาเลยเปลี่ยน ก็อยากเล่นนะ
ก็ไกอยากเล่น
พ่อ
อ้าว
อยากเล่นปุ้น
หมด
อยากเล่นปุ้น
ไม่มีอ่ะแบตหมด
ติงติงตังตุงติง
พ่อ
อ้าว
พ่อ พ่อ พ่อ
ถ้าจะอยากดูปุ่น
พ่อ อยากดูปุ้นแก
แบตหมด ให้โลกหัวมันเข้าหาคนแล้วแม่
แม่ พ่อ
เราต้องกระโดดนะคนเรา
พ่อ บอกว่าอยากดูปุ้นแกม
ไม่ไง ที่วัวเปื่อยอะ วัวเปื่อย
เว้ยขอตัว เอ้ย มันมีตุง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 อ่ะ เอ้า
แม่น
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ นึก
เป็นหลาย
ก่อนจะไป
นี่แม่นเป็นด่านๆที่เนาะ
ปุ้นแกม
เศร้าเลยไหม
สีหน้าคนแบตหมดเดี๋ยวให้ดูนะ อ่ะดูสีหน้าตัวเองตอนนี้
แม่บอกขาวแม่ไม่เป็นแผล
โอ้ไม่ร้อง
ตั้งจึงหลัง
มีหน้ามาหัวเราะอีก